โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel น้องนนท์นะครับก็อยู่กับผมเซฟตี้นะ ก็วันนี้มาอัดคลิปให้น้องนะครับผมนะก็ น้องเขาไม่สะดวกอัดนะผมก็เลยมาอัดแจกคลิปเอ้ยแจกเสียงเอ้ยแจก skin เกิลให้นะครับผมโฟกัสที่ skin เกิลนะมึงอย่าไปโฟกัสที่อันอย่างอื่นเข้าใจไหม นะผม skin เกิลก็แบบได้นะ แบบว่าเป็นปืน Desert Eagle ติดมีดนะครับผมนะแล้วก็เบิ้ลนะดูผมจะเบิ้ลให้ดูนะครับผมนะทักษะ ปืนนี้ก็ถือว่าแม่นอยู่นะผมนะ ก็ดีครับนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าอู่แบบไม่ตัดต่อแล้วครับว่าผมจะตายไม่ตายนะผมนะดูเอาแล้วกันว่ามันจะได้เอา สนามบั๊กเหรอ ผมก็จะลองเกินกับ ID เลยดีวะ เอาสักคนนะครับผมเอาเป็น for two ก็ได้ปะ ความเป็นผมไม่รู้แล้วเข้าเป็นใครนะครับผมจะลองเกินนะคอยดูนะผมนะ เดี๋ยวนะ รอเขารับนะครับผม อ๋อเขาไม่น่ารับผมเอา ID อื่นนะ ID 60ดิเยอะ99 ดิสัตว์เอ้ย122ดิผู้โชคดีคือใคร อยู่เมืองอีกไอสัตว์เอาว่ามันแม่นนะผมนะ ก็ถือว่า step การเบิ้ลนี่ก็ดีนะแบบว่า แต่ว่ายังไงล่ะมันเบามือครับผมนะแบบว่าสวยดีอะไรประมาณนี้แหละก็อย่าลืมไปโหลดด้วยนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้น้องเขาด้วยนะครับผมกด sub ก็ยิ่งดีเลยนะผม สำหรับวันนี้เซฟตี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกัน คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
Yeah, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah.